สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรือสำราญล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ ดินเนอร์ ช่วงรอเราก็เก็บผ้าไปก่อน เพราะเราจะขึ้นเรือประมาณทุ่มครึ่งค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาท่า อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ ค่ำแล้วค่ะ เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดค่ะ โรงแรมท่าเรือเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด สวยงามค่ะ ชมไปด้วยกันนะคะ นี่ไง ข้างโรงแรมเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดค่ะ พวกเราขึ้นท่าเรือตรงนี้นะคะ ดินเนอร์สวยหรูกับคงกับข้าว น่ากินมากเลย กับข้าวหรูหราหมาเห่าเลยค่ะ กับข้าวน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ อร่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ พอดีเป็นวันเกิดของบอสค่ะ บอสก็เลยมาจัดงานเลี้ยงที่เรือสำราญ เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มานั่งทานข้าว ชมวิวบรรยากาศค่ำคืน แม่น้ำเจ้าพระยา เรือสำราญ โอ้สวยมากเลยค่ะ ดูเรือข้างๆ โอ้ย เป็นครั้งแรกที่มานั่งอย่างนี้ค่ะ เห็นแต่ในในสื่อต่างๆ ได้มานั่งดูก็ตื่นเต้นดีค่ะ นั่งทานข้าวไปด้วย ชมวิวไปด้วย แสงสี กับข้าวก็อร่อยอร่อยค่ะ จนไม่ได้ จนไม่ได้มอง นั่งทานข้าว ทานแบบไม่ได้มองข้างๆเลยค่ะ ทานอิ่มถึงจะได้มอง ดูข้างๆก็สวย คนบนเรือก็ตอนนี้กำลังหิวกันค่ะ จัดการ ชมวิวสวยๆ นั่งทานข้าว โอ้ย เหมาะมากเลยค่ะ อันนี้บอสเหมาลำนะคะ มีสองลำ เพราะว่ามีอยู่พันคนก็ต้องแยกไปขึ้นอีกลำหนึ่งมีสองลำ เพราะเขาบรรจุได้แค่ลำละห้าร้อยมั้งคิดว่านะคะ คนเต็มเรือ อันนี้เราอยู่ชั้นบนนะคะ ชั้นสอง ชมวิวตอนค่ำคืน ไฟสวยงามมากเลย แต่เสียดายมากเลย ไฟพระรามเก้าหรือพระรามแปดที่ว่าเขาเขาจะไอมีไฟตรงที่สะพานสวยๆนะ กว่าก่อนเรือจะออก ไฟเขาดับสามทุ่มพอดี <laughs> ไปถึงเรือเขาไฟดับพอดี นี่วัดอรุณ อันนี้ไฟเรือข้างๆสวยงามค่ะ ตึกก็สวยกลางคืนคึกคักมากเลย ตึกช่องก็ใหญ่โต เห็นแต่ในโทรทัศน์เพิ่งมาเห็น โอ้ย เป็นบุญ สนุกสนานสำราญ อิ่มหนำสำราญ เริ่มจะอิ่มแล้วค่ะ อันนี้ใกล้จะลอดสะพาน สนุกสนานกันเลยทีเดียวจ้า เห็นเรือข้างๆก็โบกมือสนุกสนานค่ะ สวยงามค่ะ ชมไปด้วยกันนะคะ